สาระน่ารู้กับประกันสังคม ตอนกรณีสงเคราะห์บุตร พบกันกับสาระน่ารู้กับประกันสังคมกันเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้ผู้ประกันตนที่มีบุตรสามารถรับสิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตรได้ตามหลักเกณฑ์ดังนี้ครับผู้ประกันตนต้องเป็นผู้ที่มีบุตรอยู่ในช่วงอายุแรกเกิดจนถึงหกปีและเป็นผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าสิบสองเดือนภายในระยะเวลาสามสิบหกเดือนสามารถใช้สิทธิเบิกเงินสงเคราะห์บุตรได้คราวละไม่เกินสองคนโดยได้รับการสงเคราะห์บุตรเป็นการเหมาจ่ายรายเดือนเดือนละสี่ร้อยบาทต่อบุตรหนึ่งคนโดยสามารถยื่นหลักฐานพร้อมคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรได้ที่สำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่จังหวัดหรือสาขาที่ท่านสะดวกหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนประกันสังคมหนึ่งห้าศูนย์หกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ